เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
ทั่วโลกติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไปแล้วกว่า สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านราย เพิ่มขึ้นอีกกว่า สามจุดเจ็ด แสน เว็บไซต์ Worldometer รายงานสถานการณ์โควิด สิบเก้า ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วงเวลาประมาณ หกนาฬิกายี่สิบหกนาทีตามเวลาในประเทศไทย ตอนนี้พบการติดเชื้อทั่วโลกไปแล้ว สองร้อยหกสิบเอ็ด ล้าน เจ็ดแสนสามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบสาม ราย เพิ่มขึ้น สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ราย และเสียชีวิตไปแล้ว ห้าล้านสองแสนหนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยหนึ่ง ราย โดยประเทศที่พบการติดเชื้อมากที่สุดสหรัฐอเมริกาติดเชื้อ สี่สิบเก้าล้านเก้าหมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ราย เพิ่มขึ้นอีก หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยหกสิบแปด ราย อินเดียติดเชื้อ สามสิบสี่ล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ราย บราซิลติดเชื้อ ยี่สิบสองล้านแปดหมื่นเก้าร้อยหก ราย อังกฤษมีผู้ติดเชื้อ สิบล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันเก้าร้อยสิบห้า ราย ซึ่งวันเดียวเพิ่มขึ้นถึง สามหมื่นเจ็ดพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด ราย และรัสเซียติดเชื้อ เก้าล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นสามร้อยเจ็ดสิบสาม ราย เพิ่มขึ้น สามหมื่นสามพันห้าร้อยสี่สิบแปด ราย สำหรับประเทศไทยตอนนี้ก็อยู่อันดับที่ ยี่สิบสี่ ของโลกค่ะ เริ่มแล้วเก็บค่าโดยสารรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงวันแรก ราคาเริ่มต้น สิบสองถึงสี่สิบสอง บาท บรรยากาศการใช้บริการรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงช่วงบางซื่อรังสิตช่วงเช้าเวลาทำงานมีผู้โดยสารทยอยมาใช้บริการต่อเนื่องถึงแม้ว่าวันนี้จะเป็นวันแรกที่มีการเปิดให้บริการในเชิงพาณิชย์มีการเก็บค่าโดยสาร ซึ่งทางการรถไฟแห่งประเทศไทยกำหนดอัตราค่าโดยสารเริ่มต้นที่ สิบสอง บาทถึง สี่สิบสอง บาท ทำให้ผู้โดยสารบางส่วนเสียเวลาในการต่อแถวรอซื้อตั๋วเนื่องจากมีคำถามถึงอัตราค่าบริการและรูปแบบของการซื้อตั๋วที่เป็นแบบเติมเงิน โดยทางเจ้าหน้าที่มีการให้บริการและให้คำแนะนำหากผู้โดยสารที่จะใช้ตั๋วโดยสารแบบเที่ยวเดียวสามารถซื้อตั๋วโดยผ่านตู้โดยสารอัตโนมัติได้ทำให้ไม่ต้องเสียเวลาในการต่อแถวซื้อ อย่างไรก็ตามบรรยากาศการใช้บริการของผู้โดยสารตอนนี้ถือว่ายังไม่หนาแน่นมากนักและทางเจ้าหน้าที่ยังคงประกาศให้ประชาชนเว้นระยะห่างสวมหน้ากากอนามัยตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าสถานีเพื่อป้องกันความเสี่ยงจากการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวด โดยอัตราค่าโดยสารที่การรถไฟแห่งประเทศไทยกำหนดอัตรา สิบสอง บาท และสูงสุดไม่เกิน สี่สิบสอง บาท จากการสอบถามประชาชนผู้มาใช้บริการพบว่าเป็นอัตราค่าบริการที่อยู่ในระดับสูง เพราะต้องใช้บริการตั้งแต่สถานีบางซื่อจนถึงรังสิตราคา สี่สิบสอง บาท แต่เมื่อเทียบระยะเวลาการเดินทางที่น้อยลงก็ทำให้สะดวกกับการไปทำงานมากขึ้น อาจต้องหาวิธีที่จะลดค่าใช้จ่ายส่วนอื่นลงโดยการให้บริการเดินรถไฟสายสีแดงเชิงพาณิชย์จะให้บริการตั้งแต่ ห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาของทุกวัน ส่วนความถี่ในการให้บริการเดินรถสายบางซื่อรังสิตจะแบ่งเป็นสองช่วงคือช่วงเวลาเร่งด่วนช่วงเช้าและช่วงเย็นคือ เจ็ดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีและ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีจะใช้ความถี่ สิบสองนาทีนอกจากช่วงเวลาเร่งด่วนจะใช้ความถี่ ยี่สิบนาทีส่วนสายบางซื่อตลิ่งชันจะใช้เวลาความถี่ ยี่สิบนาทีตลอดระยะเวลาการให้บริการ ปิดท้ายกันที่รัฐมนตรีช่วยสาธิตเป็นห่วง PM สองจุดห้า ที่มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นเตรียมสามมาตรการรับมือเฝ้าระวังผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน นายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้เปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ค่ะในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ค่า PM สองจุดห้า มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นและอาจมีบางช่วงเวลาโดยเฉพาะช่วงเช้าและบางพื้นที่ที่มีการจราจรหนาแน่นที่จะทำให้ PM สองจุดห้า เพิ่มสูงเกินค่ามาตรฐานดังนั้นจึงต้องเตรียมพร้อมรับมือกับสามมาตรการร่วมกับสิบสองกิจกรรมที่จะสามารถลดการเจ็บป่วยด้วยโรคที่เกี่ยวข้องกับมลพิษทางอากาศก็คือหนึ่งมาตรการลดและป้องกันผลกระทบต่อสุขภาพทั้งการเฝ้าระวังสถานการณ์การแจ้งเตือนความเสี่ยงต่อสุขภาพการเฝ้าระวังผลกระทบต่อสุขภาพและพฤติกรรมสุขภาพการสื่อสารสร้างความรอบรู้ให้คำปรึกษาด้านสุขภาพและการสร้างความเข้มแข็งของชุมชนจัดการสุขภาพตนเองได้สองคือมาตรการบริการด้านการแพทย์และสาธารณสุขอย่างเช่นการสนับสนุนอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลแก่กลุ่มเสี่ยงการเปิดคลินิกมลพิษห้องปลอดฝุ่นในสถานบริการสาธารณสุขทีมสามหมอหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ลงเยี่ยมบ้านดูแลสุขภาพจัดหน่วยปฏิบัติการดูแลประชาชนอย่างทันท่วงทีและเตรียมพร้อมระบบรักษาส่งต่อ อี เอ็ม เอส และสามคือมาตรการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการทั้งระบบบัญชาการเหตุการณ์เมื่อเข้าสู่ระยะวิกฤตการส่งเสริมและขับเคลื่อนกฎหมายและการส่งเสริมองค์กรลดมลพิษ จบการเสนอข่าว สิบนาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดยสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น